เพลง กระทงหลงทาง เป็นธรรมชาติบำบัด จากพ่อพระอาริยธรรมไกรเทพ ไกรเดชบุญรอด เป็นลาง สังหรณ์ เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหล ส่ง กระทงสองเราแยกทาง กระทงเจ้านั้น ล่องไป เหมือนใจมุ่งหวัง กระทงของพี่ลง ทาง ลอยขวางหาทางไม่เจอ ตั้งแต่ วันนั้น พี่ก็ กังวลไม่หาย เฝ้าคิดกลุ้มในหัวใจ กลัวใครเข้ามาแย่งเธอ กลัวพี่กับน้องแยกทางหากัน ไม่เจอ กลัวใครเข้ามาพรากเธอ เหมือนดังกระทงหลง ทาง ลาง ร้ายวันลอยกระทง บอกเรื่องราวโดยตรง ว่าความรักเราอับปาง เจ้าเปลี่ยนหัวใจ มีไม่สมใจมุ่งหวัง พี่เหมือนกระทงลง ทาง อ้างว้างหัวใจลอยวน เพ็ญเดือน12พี่ลองกระทงเดียวได้ ปีนี้ ไม่มีหวานใจ เคียงกายเหมือนใครหลายคน กระทงอ้างว้าง ล่องไป กับสายน้ำวน เปรียบความรักพี่มืดมน หาคนร่วมทางไม่มี ลาง ร้ายวันลอยกระทง บอกเรื่องราวโดยตรง ว่าความรักเราอับปาง เจ้าเปลี่ยนหัวใจ มีใหม่สมใจมุ่งหวัง พี่เหมือนกระทงหลง ทาง อ้างว้างหัวใจลอยวน เพ็ญเดือน12พี่ลองกระทงเดียวได้ ปีนี้ไม่มีหวาน ใจ เคียงกายเหมือนใครหลาย คน กระทงอ้างว้างล่องไป กับสายน้ำวน เปรียบความรักพี่มืดมน หาคนร่วมทางไม่มี